นิ่ง
ค่อยๆลูกนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
โอเค แข็งแรงแข็งแรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง ดี เลี้ยงลูกดีๆ
จะเป็นแม่ที่ดีแล้วก็มาเป็นลูกที่ดี ดีใจนะ
อืม นะ
เป็นโมเมนต์ที่หลายๆคนรอคอยกันมานานค่ะ หลังจากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ได้เผยคลิปล่าสุดที่ปูพงษ์สิทธิ์ขลิบผมไฟหลานสาวอย่างน้องโนราพร้อมกล่าวคำอวยพรว่าแข็งแรงแข็งแรงเรียนดีๆเป็นคนดีไม่มีพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นพ่อเองสุขภาพดีๆเป็นคนดีนะให้ดีกว่าแม่มึงค่ะด้านเมรีก็ได้นำพวงมาลัยมาไหว้ขอโทษคุณพ่อสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาโดยบอกว่าหนูอยากมาขอโทษคุณพ่อหนูรักพ่อนะหนูจะเป็นแม่ที่ดีจะเป็นลูกที่ดีพร้อมโชว์หอมแก้มคุณพ่อแล้วก็ขอให้คุณพ่อหอมแก้มตัวเองบ้างค่ะซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยงานนี้ค่ะชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับครอบครัวคัมภีร์ที่ปรับความเข้าใจกันแล้วตามแคปชั่นของคุณเมรีเลยค่ะที่บอกว่า Happy Ending ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN